สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกแนวคิดจากบทรีวิวหนังสือแปลญี่ปุ่นเล่มดังนะคะ เลิกเป็นคนดีแล้วจะมีความสุขของคุณโกโดโทคิโอะนะคะ
อ๋อ ครับครับ เล่มนี้ผมเคยได้ยินชื่ออยู่เหมือนกัน
ค่ะ แหล่งข้อมูลเราวันนี้ก็คือบทรีวิวที่เขาสรุปกันสำคัญสำคัญไว้ เราจะมาดูกันว่า เอ๊ะ การท้าทายความคิดว่าเราต้องเป็นคนดีตลอดเวลาเนี่ย มันจะช่วยให้เราเอ่อกลับมาเป็นตัวเองได้จริงไหม
น่าสนใจครับ คำว่าคนดีที่ว่านี่คือยังไงนะครับ ตามที่รีวิวเขาพูดถึง
อ๋อ คือในรีวิวเขาอธิบายว่า คนดีในที่นี้ไม่ใช่คนมีคุณธรรมนะคะ แต่เป็นคนที่แบบว่าพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้คนอื่นพอใจตลอด จนบางทีลืมไปเลยว่าตัวเองต้องการอะไร
อืมอืมเข้าใจแล้วครับ คือเน้นเอาใจคนอื่นเป็นหลัก
ใช่ค่ะ แล้วสไตล์หนังสือเขาก็จะเอ่อค่อนข้างตรงๆ แรงๆ นิดนึงนะคะ เอาละค่ะ มาเริ่มกันเลยดีกว่า
ครับผม
ประเด็นแรกเลยที่รีวิวหยิบมาก็คือเลิกเป็นคนดีเนี่ยแหละค่ะ เขาบอกว่าการพยายามเป็นคนดีแบบนี้ตลอด มันเหมือนเราใส่หน้ากาก
อืมฮึ
ปิดความรู้สึกจริง ๆ ไว้ แล้วความสัมพันธ์ที่ได้มามันก็เลยเอ่อผิวเผินไม่ลึกซึ้ง เหมือนเรามีดินสอสีสวยๆ แต่ไม่กล้าระบายออกมา
ประเด็นนี้น่าคิดมากครับ เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องความสัมพันธ์อย่างเดียว แต่การที่เราไม่แสดงตัวตนจริง ๆ เลยเนี่ยหนังสือเขามองว่ามันอาจจะทำให้เราดูเอ่อจืดชืดไม่น่าสนใจไปด้วยซ้ำ
อ้าวเป็นงั้นไปเหรอคะ
ครับ เพราะคนอื่นเขาไม่รู้เลยว่าจริง ๆ เราเป็นคนยังไง มีสีสันอะไรข้างในนะครับ
จริงด้วยค่ะ แล้วมันก็ไปเชื่อมกับอีกเรื่องหนึ่งเลยคือ เลิกคิดว่าฉันใช้ชีวิตเพียงลำพังไม่ได้
อ่า อันนี้ก็น่าสนใจ
ค่ะรีวิวเขาชี้ว่าสังคมอาจจะกดดันหรือปลูกฝังให้เรารู้สึกว่าต้องพึ่งคนอื่นตลอด แต่จริง ๆ เดี๋ยวนี้เรามีความสามารถที่จะยืนด้วยตัวเองได้มากขึ้นเยอะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
พอเราเชื่อมั่นตรงนี้ได้ มันก็ลดแรงกดดันที่ว่าต้องคอยเอาใจคนอื่น เพื่อให้อยู่รอดไปได้เยอะเลย
ถูกต้องครับ แล้วพอเรารู้ว่าเราอยู่ได้ด้วยตัวเองนะ มันก็ไปหนุนแนวคิดที่ว่า เลิกเอาใจทุกคนด้วย
อืม
เพราะเอาจริง ๆ มันเป็นไปได้อยู่แล้วล่ะครับ ที่จะทำให้ทุกคนพอใจ ถ้าพยายามทำอย่างนั้น สุดท้ายเราอาจจะกลายเป็นคนที่ไม่มีจุดยืนเลย ถูกมองข้ามไปง่ายๆ
ค่ะ
แต่ถ้าเรากล้าเป็นตัวเอง แม้จะมีคนไม่ชอบบ้าง อันนี้ต้องยอมรับ แต่ก็จะดึงดูดคนที่เขายอมรับเราจริง ๆ เข้ามาได้
มันเหมือนเลือกคุณภาพมากกว่าปริมาณนะคะ แล้วเรื่องความรู้สึกจริงๆล่ะคะ รีวิวก็พูดถึงเรื่องเลิกเก็บซ่อนความรู้สึกที่แท้จริงด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ คือแนวคิดมันต่อเนื่องกัน การเก็บทุกอย่างไว้ข้างในตลอดเวลา มันเหมือนสร้างกำแพงแหละครับ คนอื่นก็เข้าไม่ถึงเรา ความไว้ใจมันก็เกิดยาก
ค่ะ
แน่นอน การแสดงออกตรงๆ มันอาจจะมีแรงเสียดทานบ้าง อาจมีคนไม่พอใจ อันนี้ก็จริง
อืม
แต่มันก็เปิดทางให้เกิดความสัมพันธ์ที่เอ่อจริงใจขึ้น แล้วก็สร้างพันธมิตรจริง ๆ ได้ ซึ่งหนังสือมองว่าเนี่ยแหละที่จะนำไปสู่โอกาสดีๆ มากกว่าในระยะยาว
ฟังดูเหมือนกับว่าต้องกล้าที่จะแตกต่างมากขึ้นนะคะ ซึ่งก็ไปตรงกับอีกสองประเด็นเลยคือ เลิกเป็นแค่คนธรรมดากับเลิกผูกมัดกับกฎเกณฑ์ว่าต้องทำ
ใช่ครับ ใช่ครับสองอันนี้ไปด้วยกันเลย คือชวนให้เราลองตั้งคำถามกับความปกติ หรือกฎเกณฑ์ที่สังคมวางไว้ แล้วเราก็ทำตามๆกันมาโดยไม่สงสัย
ฉันเรื่องอะไรบ้างคะ
ก็เช่น กรอบเรื่องเพศที่ตายตัว หรือความเชื่อว่าคนเราต้องเข้าสังคมตลอดเวลา ต้องมีเพื่อนเยอะๆ ถึงจะมีความสุขอะไรแบบนี้ครับ
อ๋อ ค่ะ
หนังสือเขาเหมือนกระตุ้นให้ลองทำอะไรที่อาจจะดูแปลกบ้าง ลองออกจากกรอบต้องทำแบบนั้นแบบนี้ การกล้าตั้งคำถามนี่แหละครับ ที่จะนำไปสู่อิสรภาพและความสุขในแบบของเราเองจริง
อืม น่าคิดมาก ๆ เลยค่ะ
ๆ มันชวนให้เรากลับมาดูว่า กฎที่เรายึดยึดกันอยู่น่ะ มันจำเป็นกับความสุขเราจริง ๆ หรือเปล่า
มีอีกนิดนึงที่รีวิวพูดถึงสั้น ๆ ค่ะ เลิกเป็นคนเถรตรงเกินไป อันนี้ก็น่าสนใจเหมือนจะขัดขัดกับเมื่อกี้นิดหน่อย
อ๋อ ครับครับ อันนี้เป็นยังไงครับ
คือเขาบอกว่าบางทีการโกหกเล็กน้อยแบบ white lie นะคะ ที่ไม่ได้ทำร้ายใคร แต่ช่วยให้สถานการณ์มันดีขึ้น หรือรักษาน้ำใจกันไว้ ก็อาจจะจำเป็น
อ๋อ เข้าใจได้ครับ เพราะโลกเรามันไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยเหตุผลเพียวๆ เนาะ อารมณ์ความรู้สึกก็สำคัญ
ใช่ค่ะ
โดยรวมแล้วถ้าให้สรุปแก่นจากที่บทรีวิวเขาสกัดมาเนี่ย ก็คือการเรียกร้องให้เราหันกลับมาให้ความสำคัญกับตัวเอง ความต้องการความรู้สึกจริง ๆ ของเราก่อน
ค่ะ
แทนที่จะเอ่อหมดแรงไปกับการพยายามเอาใจคนอื่นตลอดเวลา แม้ว่าการทำแบบนี้มันอาจจะต้องท้าทายความคาดหวังเดิมๆ หรือเจอความขัดแย้งบ้าง
แต่ผลที่ได้มันคุ้มค่ากว่า
ใช่ครับ คือความสัมพันธ์ที่จริงใจขึ้น แล้วก็ความรู้สึกเติมเต็มจากข้างในจริง
สรุปแล้วจากที่เราคุยกันมาผ่านบทรีวิวนี้ ก็ดูเหมือนว่าหนังสือเลิกเป็นคนดีแล้วจะมีความสุขเนี่ยเขากำลังชี้ว่าการกล้าถอนหน้ากากคนดีแบบผิวเผินออก แล้วใช้ชีวิตให้ซื่อสัตย์กับตัวเองมากขึ้น น่าจะเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสุขและความสัมพันธ์ที่มีความหมายนะคะ
ๆ ครับผม แต่แต่ผมว่ามันก็มีคำถามที่น่าสนใจให้เราคิดต่อนะครับ
ยังไงคะ
คือในชีวิตจริงการหาจุดสมดุลระหว่าง การเป็นตัวของตัวเองกับการคำนึงถึงคนอื่นเนี่ยมันก็ไม่ง่ายเลย
ใช่ค่ะ อันนี้ยากจริง
เส้นแบ่งมันอยู่ตรงไหนกันแน่ ตอนไหนที่การปรับตัวเข้าหาคนอื่น มันคือการประนีประนอมที่ดี และตอนไหนที่มันกลายเป็นการเอ่อเสียความเป็นตัวเองไปจนน่าเสียดาย
อืม
จุดสมดุลที่พอดีพอดีสำหรับแต่ละคนในการอยู่ร่วมกับคนอื่น กับโลกรอบตัวเนี่ย มันอยู่ตรงไหนกันนะ อันเนี้ยน่าจะเป็นคำถามให้เราไปขบคิดกันต่อได้ครับ